คุณอาจไม่หล่อ อาจไม่สวย ไม่ได้ดูแพง ไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้โด่งดังในโซเชียล ไม่ได้แต่งตัวดี แต่ถ้าคุณเข้าใจหลักการหนึ่งข้อ เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องรูปลักษณ์ แต่คือพลังงานบางอย่างที่คนอื่นรู้สึกได้ แม้ไม่พูดอะไร คุณจะเริ่มควบคุมแรงดึงดูดที่ส่งออกจากตัวเองได้อย่างเฉียบคม เสน่ห์ไม่ใช่การพยายามเป็นที่รักของคนอื่น แต่มันคือการอยู่เฉยๆ แล้วยังมีคนอยากรู้จักคุณ มันคือพลังที่แผ่ออกไปโดยไม่ขอความสนใจ แต่มันดึงความสนใจมาเอง นี่คือสิ่งที่หลายคนหน้าตาดียังไม่มี เพราะเขาเอาแต่ใช้หน้าตา แต่ไม่ได้พัฒนาพลังงานเบื้องหลัง ถ้าคุณรู้วิธีตั้งคลื่น เสน่ห์ของคุณจะทำงานเหมือนคลื่นแม่เหล็กขนาดเล็กที่แผ่ออกไปไกลโดยไม่รู้ตัว คุณเคยเจอคนที่หน้าตาธรรมดา แต่คุณดันรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ไหม เขาพูดธรรมดา เดินธรรมดา แต่คุณดึงดูดแบบไม่รู้ว่าทำไม คนแบบนี้ไม่ได้มีโชคดีอะไรติดตัวมาแต่เกิด แต่เขารู้จักสร้างบางสิ่งที่เรียกว่า สนามพลังเงียบ มันคือการสะสมการควบคุมพลังงานของตัวเองในระดับที่ทำให้คนอื่นสัมผัสได้ว่า คุณไม่ได้ต้องการยืนยันอะไรกับโลก แต่โลกกลับยืนยันค่าของคุณให้แทน เสน่ห์ของเราถูกประเมินก่อนที่คุณจะพูดคำแรก ภาษากายที่คุณไม่ได้รู้ตัว คิ้วที่คุณยกตอนฟังใครสักคน การวางไหล่ การเว้นจังหวะการตอบ ลมหายใจเวลาคุณเงียบ ทุกอย่างนี้คือการสื่อสารระดับใต้ผิวหนังที่ไม่มีคำพูดเลย แต่มันตัดสินได้ว่าคุณน่าดึงดูดหรือไม่ ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม คุณต้องเริ่มจากการปรับความเร็วของพลังงานในตัวเอง ให้ช้าลงแต่หนักแน่นขึ้น คนที่เสน่ห์แรงมักไม่รีบตอบ ไม่รีบขยับ ไม่รีบ react ใด ๆ เพราะเขาคือศูนย์กลาง ไม่ใช่คนที่พยายามวิ่งตามแรงโน้มถ่วงของคนอื่น เสียงคืออาวุธ เสียงไม่ใช่แค่ระดับความดัง แต่รวมถึงน้ำหนักการออกเสียง ความแน่น ความนิ่ง ความมั่นคงที่แทรกอยู่ในคำแต่ละคำ คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ต้องรู้ว่าน้ำหนักคำพูดมาจากไหน คนที่มีเสน่ห์จะไม่พูดอะไรที่ยังไม่ต้องพูด และเมื่อเขาพูด โลกจะหยุดเพื่อฟัง อีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แต่คนทั่วไปมองข้ามคือ ความสงบ เสน่ห์ที่แท้จริงเริ่มต้นจากการควบคุมระบบประสาทของตัวเอง คนที่ไม่หวั่นไหว คนที่ไม่เดือดร้อน คนที่วางเฉยในสิ่งที่คนอื่นเร่งร้อน จะโดดเด่นขึ้นมาแบบไม่ต้องทำอะไร เพราะความสงบคือของหายากในโลกที่วุ่นวาย เสน่ห์คือการที่คนอื่นรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณ รู้สึกว่าคุณไม่ตัดสินเขา ไม่พยายามขายตัวตนใด ๆ แต่คุณแค่อยู่ตรงนั้น อยู่แบบเต็มความหมายของคำว่าอยู่ แล้วพลังนั้นจะพูดแทนคุณ กลิ่นตัว บุคลิกภาพ สีเสื้อที่ใส่ การเลือกคำ การเดินเข้าและออกจากห้อง ล้วนเป็นสิ่งที่คุณสามารถควบคุมและตั้งใจส่งออกไปได้ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลยในโลกของคนที่มีเสน่ห์ พวกเขาฝึกมา พวกเขาทดสอบ พวกเขาคัดแล้วว่าท่าทางแบบไหนที่ทำให้คนตรงข้าม รู้สึกว่าคุณมีคุณภาพ โดยไม่ต้องพูดถึงเลย ความเงียบคืออาวุธลับ คนที่มีเสน่ห์ไม่พูดเพื่อเติมความเงียบ แต่พูดเพื่อสร้างผลกระทบ และพวกเขาใช้ความเงียบเพื่อทิ้งระยะให้คำพูดก่อนหน้าทำงานในหัวคนฟังได้เต็มที่ ลองนึกถึงตอนที่คุณดูหนังแล้วตัวละครหนึ่งพูดประโยคทรงพลัง แล้วปล่อยให้กล้องนิ่ง ๆ อยู่ที่สีหน้าเขาสักสองวินาที มันคือจังหวะที่เราถูกดูดเข้าไปสนามพลังนั้น คนที่มีเสน่ห์รู้จังหวะแบบนั้นในการใช้ชีวิตจริง เสน่ห์ไม่ใช่การพยายามเอาใจ แต่คือการวางตัวในจุดที่คุณไม่ต้องได้ใจเขา แต่เขากลับอยากได้ใจคุณ ฟังดูย้อนแย้ง แต่มันคือกลไกของแรงดึงดูดที่แท้จริง และทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ใช้หน้าตา ไม่ต้องแสดงไม่ต้องฝืน มันคือการปรับคลื่นพลังงาน พฤติกรรม และอารมณ์ให้เข้าสู่ระดับที่คุณกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก โดยไม่ต้องพูดว่ามาดูฉันหน่อย คนจะมองเอง คนจะสนใจเอง และความลับอีกข้อที่มักไม่ถูกพูดถึงคือ เสน่ห์ที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการอะไร กลัวอะไร มักจะสร้างเสน่ห์แบบผิวเผิน ไม่ยั่งยืน เพราะทุกการกระทำของเขายังขึ้นอยู่กับว่า คนอื่นจะมองว่าโอเคไหม มากกว่าที่เขาอยากเป็นใครจริง ๆ แต่คนที่เข้าใจตัวเองระดับลึก เขาจะมีจังหวะในตัวเอง มีการเคลื่อนไหวที่ไม่รีบร้อน และเต็มไปด้วยความมั่นใจเงียบๆ เขาไม่ต้องประกาศว่าเขามีเสน่ห์ เขาเพียงแค่เป็น และแค่นั้นพอก็ทำให้คนหยุดมองแล้ว คุณต้องซื่อสัตย์กับพลังงานในตัวเอง เพราะทุกคนมี แต่ไม่ใช่ทุกคนใช้มันอย่างรู้ตัว บางคนเอาเสน่ห์ไปแลกความน่าสงสาร บางคนเอาไปซื้อใจคนผิด บางคนเอาไปปรุงแต่งตัวเองจนไม่เหลือแก่นแท้ เสน่ห์ที่น่าดึงดูดที่สุดจึงเป็นเสน่ห์ที่ไม่ยืมมือใคร ไม่ดัดแปลง และไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปถ้าไม่ได้รับการยอมรับ และจุดที่ทรงพลังที่สุดของคนมีเสน่ห์คือ เขาไม่ได้กลัวการไม่เป็นที่ชอบพอ คนส่วนใหญ่อยากให้ทุกคนชอบตัวเองหมด อยากให้ทั้งห้องรู้สึกโอเคกับเขา แต่นั่นไม่ใช่เสน่ห์ที่แท้จริง เสน่ห์ที่แท้จริงจะไม่กลัวการไม่เป็นที่รัก เพราะเขารู้ว่าใครบางคนจะถูกดึงเข้ามาเอง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามฟุ่มเฟือย สังเกตไหมว่าคนที่มีเสน่ห์ส่วนใหญ่จะเดินช้า ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะเขาควบคุมจังหวะการเคลื่อนไหวตัวเอง พวกเขาไม่สะดุ้งง่าย ไม่ตกใจบ่อย ไม่เปลี่ยนสีหน้าเพราะคำพูดคนอื่น นี่คือการควบคุมสนามพลังของตัวเองขั้นพื้นฐานมากที่สุด และมันส่งแรงมากที่สุดต่อคนรอบตัว เวลาที่คุณอยากจะเพิ่มเสน่ห์ของตัวเอง ลองสังเกตดูว่าท่าทางที่คุณใช้ในการเดิน การลุกนั่ง การพยักหน้า การสบตา มันรวนไหม มันเร็วเกินไปไหม หรือมันออกมาจากการตั้งใจและควบคุมได้ เสน่ห์ไม่ใช่ของที่ฉาบไว้ แต่มันคือสิ่งที่แทรกอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้ทั้งหมด และเมื่อคุณสามารถใช้ความเงียบได้อย่างมั่นใจ ไม่รู้สึกต้องรีบพูด ไม่รู้สึกต้องรีบตอบ ไม่รู้สึกกลัวพื้นที่เงียบของการสนทนา นั่นคือระดับที่พลังเสน่ห์ของคุณเริ่มทำงานโดยที่คุณไม่รู้ตัว คนที่อยู่ตรงหน้าคุณจะเริ่มรู้สึกบางอย่าง ที่เขาอธิบายไม่ถูก แต่เขารู้ว่าคุณมีพลัง เสน่ห์ไม่ใช่การพยายามสร้างตัวตนที่ไม่ใช่เรา แต่คือการขุดตัวตนจริงให้ลึกขึ้น ละเอียดขึ้น และกล้าเปิดเผยมันออกมาแบบไม่กลัวการตัดสิน เพราะเมื่อคุณยอมรับตัวเองในเวอร์ชั่นดิบๆได้ เสน่ห์ที่ซื่อสัตย์จะฉายออกมาแบบไม่ต้องปรุงแต่ง และมันเป็นเสน่ห์ที่คนอยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขารู้สึกได้ว่า คุณไม่หลอกตัวเอง ในโลกที่ทุกคนแข่งขันกันส่งเสียง คนที่นิ่งและเลือกพูดเฉพาะคำที่จำเป็น กลับกลายเป็นคนที่โดดเด่นที่สุด และใช่ ความนิ่ง ไม่ใช่การเงียบแบบกลัวหรือถอยหนี แต่มันคือความเงียบแบบแน่น หนัก และมั่นคง คนที่นิ่งอย่างมีพลังจะทำให้ทั้งห้องเงียบลงทันทีเมื่อเขาเริ่มพูด เพราะทุกคำพูดของเขามีพื้นฐานจากการสังเกต ไม่ใช่ความอยากเด่น คุณไม่ต้องหล่อ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องพูดเก่ง ขอแค่คุณฝึกสังเกตให้เก่ง สังเกตคนตรงหน้าให้ละเอียดกว่าที่เขาคิดว่าคุณมอง สังเกตสภาพอารมณ์ของทั้งโต๊ะโดยไม่ต้องถามอะไรเลย สังเกตความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ต้องดราม่าอะไรกับมัน ความสามารถนี้คือแก่นกลางของเสน่ห์ เพราะคนที่อ่านโลกได้เฉียบคม จะวางตัวได้พอดี และไม่พยายามอะไรเกินจำเป็น คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นคนที่นิ่งได้โดยไม่เคอะเขิน พวกเขานั่งในความเงียบได้นาน โดยไม่รู้สึกอึดอัด ไม่จำเป็นต้องหาเรื่องพูดเพื่อถมพื้นที่ว่าง เพราะรู้ว่าความว่างเปล่าก็มีพลังในตัวมันเอง ยิ่งในบทสนทนา ความเงียบของคนที่มั่นใจคือการวางหมาก มันทำให้คำพูดที่กำลังจะพูดต่อจากนั้น น่าฟังขึ้นอย่างประหลาด ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่มั่นใจจะรีบพูด จะไม่กล้าหยุด จะเล่าเรื่องที่ไม่จำเป็น จะใส่เสียงหัวเราะฝืนๆ เพื่อให้บทสนทนาดำเนินต่อไป ทั้งหมดนี้คือการทำเกิน และทุกครั้งที่คุณทำเกิน พลังเสน่ห์ของคุณจะลดลงทันที เพราะมันทำให้คนตรงหน้ารู้ว่า คุณไม่สบายใจกับตัวเอง คนมีเสน่ห์คือคนที่อยู่กับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกเหงา อยู่กับคนอื่นได้ โดยไม่ต้องแสดง และอยู่ในทุกสถานการณ์โดยไม่พยายามควบคุมความคิดคนอื่น เขารู้ว่าควบคุมคนไม่ได้ แต่ควบคุมความพอดีของพลังงานตัวเองได้ และสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเสมอ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่คุณใช้ แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกที่คุณส่งออกมา โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนพูดน้อย แต่กลับดึงดูดคนรอบตัวได้มากกว่าคนที่พูดเก่งและเสียงดัง เป็นเพราะพลังงานที่เขาส่งออกมานั้น ชัดเจนและมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ของคนอื่น ลองนึกภาพคนที่เดินเข้ามาในห้องหนึ่งโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ทุกสายตาหันมอง เขาไม่ได้ขโมยซีนโดยการประกาศตัว แต่แค่มีความมั่นใจเงียบ ที่ส่งพลังออกมาทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความน่าเชื่อถือ และความโดดเด่นในตัวเขาโดยธรรมชาติ
คุณอาจสงสัยว่า แล้วเราจะสร้างพลังนี้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ การฝึกตัวเองให้รู้จักหยุด ในโลกที่ทุกอย่างรีบเร่ง เราแทบไม่ได้ให้เวลาตัวเองได้อยู่กับความเงียบ กับความคิดของตัวเองจริง ๆ คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะมันเปิดโอกาสให้เสียงในใจที่แท้จริงของเราออกมา และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าคุณเริ่มฝึกนิ่งได้ คุณจะเริ่มเห็นโลกชัดขึ้น เห็นคนรอบข้างมากขึ้น เห็นความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงสนามพลังของคุณให้มีเสน่ห์ขึ้นทันที การฝึกฝนนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณเริ่มต้นด้วยการฟังมากกว่าพูด ในการสนทนาลองตั้งใจฟังคำพูด น้ำเสียง และภาษากายของอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ โดยไม่คิดตอบทันที ให้เวลากับความคิดตัวเองก่อนจะพูด นี่คือการส่งสัญญาณว่า คุณเคารพตัวเองและคนอื่น ซึ่งเป็นรากฐานของเสน่ห์ที่แท้จริง เมื่อเวลาผ่านไป เสน่ห์ของคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คนอื่นรู้สึกถึงโดยอัตโนมัติ พวกเขาจะรู้สึกอยากอยู่ใกล้โดยไม่ต้องบอก เพราะพลังงานของคุณทำหน้าที่ดึงดูดอย่างธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม อีกสิ่งสำคัญคือ การดูแลตัวเองในแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องเลียนแบบใคร ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่น แต่ให้โฟกัสที่การเติมเต็มความต้องการและความสุขภายในของตัวเอง เมื่อคุณมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง เสน่ห์จะสะท้อนออกมานอกตัวในทุกท่วงท่าและคำพูด สุดท้ายอย่าลืมว่าเสน่ห์คือพลังที่ให้และไม่เรียกร้อง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ขอให้คนอื่นสนใจ แต่เป็นคนที่พร้อมจะให้ความสนใจอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนและส่งพลังที่สุด